สวัสดีค่ะ Think's Update วันนี้นะคะ ดาพาทุกคนกลับมาที่โครงการ The Welton พระราม สาม กันค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะจำกันได้ว่าเราเคยไปรีวิวทั้งบ้านเดี่ยวแล้วก็ทาวน์โฮมกันมาแล้วใช่ไหมคะ แต่น่าจะเป็นคำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมยังกลับมารีวิวที่นี่อีกค่ะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะ ดาจะพาทุกคนมาอัปเดตเฟสสุดท้ายของโครงการ The Welton พระราม สาม กันค่ะ เป็นทาวน์โฮมที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท แล้วก็เป็นทำเลที่ถือว่าใกล้กับคลับเฮาส์ด้วยค่ะ และครั้งนี้ค่ะ ดาจะพาทุกคนไปดูว่าทำไมโครงการ The Welton พระราม สาม ถึงเป็นโครงการที่น่าสนใจกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าทำเลนี้มีจุดเด่นในเรื่องของการเดินทางเข้าถึงใจกลางเมืองอย่างโซนสีลมสาทรอโศกพระรามสี่ได้ง่ายมาก แล้วก็ยังมีทางด่วนเฉลิมมหานคร แล้วก็ทางด่วนศรีรัชอีกด้วยค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราจะเห็นว่าราคาที่ดินในย่านพระรามสามเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย แล้วก็โครงการแนวราบในย่านพระรามสามเนี่ยก็เริ่มหาได้ยากมากขึ้นทุกทีนะคะ โครงการหนึ่งเราจะเห็นว่าจะมีหลักแค่ สิบ ยูนิตไม่ถึง ร้อย ยูนิตค่ะ เพราะว่าเนื่องจากการรวมที่ดินในย่านนี้ค่ะค่อนข้างทำได้ยาก แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ ก็มีหลายโครงการที่เปิดในย่านพระรามสามให้เลือกอยู่เหมือนกัน ซึ่งปัจจุบันเองนะคะ ก็มีทั้งรูปแบบที่โซเอาแล้ว แล้วก็ยังเปิดขายอยู่ค่ะ ถ้าถามว่ารูปแบบของโครงการ The Welton พระรามสามเนี่ยมีอะไรที่ stand out ออกมาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือรูปแบบโครงการที่เป็นรูปแบบปิดค่ะทุกคน ที่เขาจะมีรั้วรอบขอบชิด มีนิติบุคคล แล้วก็รปภ.ดูแลรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมไปถึงยังไม่ต้องใช้ถนนภาระจำยอมร่วมกับคนอื่นอีกด้วยนะคะ ซึ่งแบบนี้ดียังไงก็คือจะได้เรื่องของความปลอดภัยที่มากขึ้น แล้วก็ความเป็นส่วนตัวที่มากขึ้นด้วยค่ะ แต่ต้องบอกว่าโครงการแนวราบในย่านนี้นะคะ ก็มีหลายโครงการค่ะที่เขาทำเป็นโครงการปิด แต่ไม่ใช่ทุกโครงการค่ะที่ทำเป็นโครงการจัดสรร ถามว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะสำหรับดาค่ะในเชิงของลูกบ้านที่เป็นผู้อยู่อาศัยแล้วค่ะ จะมีความแตกต่างกันก็คือการที่มีหรือไม่มีพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองนะคะ อย่างโครงการนี้ค่ะ พอเป็นรูปแบบโครงการจัดสรรแบบปิดแล้ว ก็เลยทำให้มีพื้นที่ส่วนกลางอย่างคลับเฮาส์แล้วก็ห้องล็อบบี้ที่ดานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ รวมไปถึงพื้นที่บริเวณคลับเฮาส์เองเนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำที่แยกทั้งสระผู้ใหญ่สระเด็กเอาไว้ให้ใช้งานกัน แล้วก็ด้านบนค่ะมีห้องฟิตเนสอีกด้วยค่ะ และพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆ อย่างถนนเองนะคะ ก็ได้ความกว้างถึง เก้า เมตรค่ะ แล้วก็การทำพื้นผิวถนนของเขานะคะ ก็จะเป็นการสแตมป์คอนกรีตทั้งหมดเลย แล้วก็ด้านข้างของถนนเองเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเสาไฟฟ้ามารบกวนใจค่ะ เพราะว่าเขามีการนำสายไฟฟ้าเนี่ยลงดินทั้งหมดทำให้บรรยากาศของโครงการเนี่ยมันดูสมกับความเป็น luxury มากขึ้นด้วยค่ะ พอพูดถึงพื้นที่ส่วนกลางไปแล้วนะคะ หลายคนน่าจะนึกถึงค่าส่วนกลางใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ตามมาค่ะ ที่นี่นะคะ ค่าส่วนกลางเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทต่อตารางวาต่อเดือน ถ้าหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ้ราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้า research แล้วลองเทียบราคากับโครงการข้างเคียงแล้วค่ะ จะพบว่าในราคาที่เท่าๆกันบางโครงการนะคะ เขาไม่มีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ด้วยนะ หรือว่าบางโครงการค่ะที่มีคลับเฮาส์มาให้ก็มีค่าส่วนกลางที่สูงกว่าด้วยค่ะ พูดถึง Product Design ของที่นี่นะคะ นับว่าโครงการ The Welton พระราม สาม เนี่ยเป็นโครงการแรก ๆ ในย่านนี้เลยค่ะ ที่เขาทำสไตล์ออกมาเรียกว่า European Classic ค่ะ ซึ่งสไตล์นี้นะคะ เรามักจะไม่ค่อยได้เห็นในท้องตลาดทั่วไปค่ะ นับเป็นสไตล์ unique อยู่เหมือนกันนะ เราจะเห็นได้ว่าเขามี element อะไรหลาย ๆ อย่างบริเวณหน้าบ้านนะคะ ทั้งการเซาะร่อง การทำเป็นกระจกแบบ arch โค้งนะคะ แล้วก็มีการใช้กระจกทรงสูง รวมไปถึงยังมีbalcony แบบนี้ด้วยทำให้ดีไซน์ตรงนี้มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว น่าจะเหมาะกับคนที่มีความชอบโดยเฉพาะด้วยค่ะ และที่ต้องไฮไลท์ดอกจันไว้โตๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องของงานโครงสร้างค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะทุกคนผนังเนี่ยคือเขาใช้การก่ออิฐฉาบปูนค่ะ แล้วก็จะเป็นอิฐมอญแดงทั้งหลังเลยนะคะ ซึ่งมันจะมีbenefit หลายๆ อย่างสำหรับลูกบ้านด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะก็คือเรื่องของความคงทนสูง อย่างที่สองนะคะคืออิฐมอญเนี่ยเขาจะมีความหนาแน่นสูงค่ะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมีการเจาะมีการต่อเติมเนี่ยผนังจะสามารถรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะคะ สุดท้ายแล้วที่หลาย ๆ คนน่าจะกังวลโดยเฉพาะบ้านทาวน์โฮมที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าผนังตรงกลางเขาค่ะ ข้างในแล้วเนี่ยเขาจะมีการแยกผนังเป็น สอง ชิ้นบ้านใครบ้านมันเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตรงกลางเองนะคะ จะมี gap อากาศเอาไว้ด้วย ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลค่ะว่าเสียงเนี่ยจะไปรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่านะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะก็ยังสามารถช่วยลดความร้อนได้ด้วยนะคะสำหรับบ้านของที่นี่มีให้เลือก สอง รูปแบบค่ะ ทั้งแบบทาวน์โฮมที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท และบ้านเดี่ยวที่มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบแปดจุดห้า ล้านบาทค่ะ แบบบ้านแรกนะคะที่พาทุกคนมาดูค่ะ เป็นทาวน์โฮมที่ชื่อว่า Passion นะคะ ทาวน์โฮมนี้ค่ะสูงถึง สี่ ชั้นเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สา มร้อยห้าสิบสองถึงสามร้อยหกสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ไฮไลท์ของแบบบ้านนี้นะคะ ก็คือส่วนของพื้นที่ชั้นล่างทั้งหมดค่ะ ที่เขาออกแบบให้เป็น common area กว้างๆค่ะ ส่วนด้านหลังเองเนี่ยก็มีห้องครัวปิดที่ทำอาหารได้เต็มที่ด้วยนะคะสำหรับชั้น สอง ค่ะ แบ่งครึ่งชั้นเป็นห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ที่ได้ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็ walk-in closet รวมไปถึงห้องน้ำเองนะคะ ก็มีอ่างแบบ his and her ด้วยสำหรับอีกครึ่งหลังบ้านค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ family area ใหญ่ ๆ เลย เอาไว้นั่งเล่นหรือว่าสังสรรค์กับเพื่อนๆได้ดีเลยค่ะสำหรับชั้น สาม นะคะ จะแบ่งออกเป็นห้องนอนใหญ่ทั้ง สอง ห้องที่มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน เป็นห้องนอนที่ได้ไซส์ขนาดอยู่ได้สบายๆเลยค่ะ และชั้น สี่ เองนะคะ จะเป็นโซน service ทั้งหมดที่มีลานซักล้าง มีห้องสำหรับแม่บ้าน แล้วก็ห้องอเนกประสงค์ไว้จัดฟังก์ชันเพิ่มเติมค่ะ และบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่พาทุกคนมาดูกันค่ะ ก็คือบ้านเดี่ยวที่ชื่อว่า Prestige ทู นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่เลยค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง ห้า คัน รวมไปถึงยังมีลิฟต์ในตัวอีกด้วยค่ะและจุดเด่นของแบบบ้านหลังนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือพื้นที่ Common Area ขนาดใหญ่ค่ะ ที่เชื่อมตั้งแต่ฟังก์ชันพื้นที่นั่งเล่น พื้นที่รับประทานอาหาร รวมไปถึงครัวอีกด้วยนะคะทำให้บรรยากาศของภายในบ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้น บริเวณพื้นที่นั่งเล่นเองก็ยังมี Double Volume นะคะ ที่เชื่อมต่อไปยังชั้น สอง บริเวณ Family Area อีกด้วยค่ะ และในชั้น สอง เองก็มีห้อง Master Bedroom ขนาดใหญ่ที่มีทั้ง Walk-in Closet แล้วก็ห้องน้ำในตัวค่ะสุดท้ายนะคะที่ชั้น สาม นอกจากจะมีห้องนอนขนาดใหญ่ที่มีพื้นที่แต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำในตัวอีก สอง ห้องแล้วค่ะ ก็ยังมีห้องอเนกประสงค์อีก สอง ห้องเอาไว้จัดฟังก์ชันเพิ่มเติมด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจโครงการ The Welton พระราม สาม นะคะ ก็สามารถ walk in เข้ามาดูบรรยากาศจริงของโครงการกันได้ หรือว่ามาดูบ้านตัวอย่างก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหา หรืออัปเดตโครงการใหม่ๆ ก็ฝากกด subscribe ให้ช่อง ThinkofLiving ของเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ Think's Update ดาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ